นี่นี่ มาแล้วมาแล้วปลาเติมตัวหนึ่ง
ตัวนี้ประกอบให้ลงนะ
เอาขึ้นไป เอาไปกบ โอ้ตัวใหญ่ขนาดเนาะ
มึงยามเรื่องยานเนี่ย
โอ้ยานปีนกบ
ปีกับปีเชนปีขากูยิง
<laughs> กบยันปิง
เดี๋ยว
ยันปิงเชน คืออะไร นี่ โอ้ปลาดุกเลยนี่ ปลาดุกนี่กบ
ที่อยู่คนที่ลงนะ
ปลาดุกปลาดุกนี่ปลาดุกโอ้ โอ้โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด นี่
ไหน
ปลาดุกเลยนี่ นี่
ยังไม่ทำตัวยังยัก
โอ้ อืมอืม อืม อืม เอากบ สองแล้วดอดนี่ โอ้หมานเลย นี่ มาปั่นเป็นยิงหมูทุกคนเลยไปนำเบิ่งก่อน โอ้ไปนำก็ไปนำกลางคืนนี่เนาะ ไป ไปลองเบิ่ง กันไปนะก็ไปเสายังไปนำเบิ่งจะดี มันคือมัน ถือคโลอยู่ขาดเป็นอันเฮาก็โย่ ทักทายสบายดี เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามและรับชมสบายดีตอนแรกๆมื้อนี้กะ ตอนแรกมื้อนี้เฮาก็สิได้ไปหา เลาะลัดแรกอีกทุกคนได้หายิงนกยิงกระเหาะนี่แหละ เขาบ่พงบ่ปั่นไปกะไปแล้วแหละเขาบ่พงกับบ่กบนะไปหา ใส่เบ็ด แล้วก็หักหน่อไม้มาต้ม อืมบ่ปั่นไปหา เพิกกระในแล้วก็ลัดกระเหาะเฮาก็จะหน่อยก็เฮาก็ได้ไปกำลัง ไปรู้นำกันทุกคนนะมันสิมานไปเลยนะ พอหมูเลยทุกคนได้นี่ ไปตามทางนี่นะ ยิงกระเหาะก็บ่ถึงทุกคนเลย ป้ากระเหาะตรงใหญ่หนึ่ง ความมาแล้วทุกคนเลย ความมาเลยหมูนี่นี่ ไปที่นี่รถตื่นแล้วยิงกระเหาะนะบ่จัก ป้าต่อ ความไปพี่เลยบัดนี้ ตื่นแล้วยิงกระเหาะกินนี่แหละนี่นะ จะไปเรียนที่ถึงแบบนี้ทุกคนเลย ทุกใจหมู ตะวินใกล้จะค่ำแล้วทุกคนเลย พอยังอยู่ นี่เหาะบาทหนึ่งบ่ถือ ความไปเลยทุกคนเลย สองโต พาไปกินนี่เลย บ่พอยังเลย บ่พอหมูหรือโตเลย เคาะบ่พอทุกคนเลย เห็นแต่พอมันดูดหมูกะ พอมันดูดหมูกะ เห็นได้กินมาอย่างนี่นี่ มาอย่างทุกคนเลย เห็นเลยกินนี่ อ๋อก็ในโคตรกินนะทุกคนดู โคตรกินแบบนี้เลย มันก็บกพังดินรถเย็บไปเลย ก็ได้มันควัดกินมานี่
ข่ายนอนคืนนี้เนี่ย
มาฮอดบอนแล้วก็ทีมงานเฮายังบ่ปั่นทุกคนในทันมาเฮาสิได้ไปหาเซอร์เบสก่อนเซอร์เบสแล้วก็การป่าเลาะมามื้อนี้นะ เซอร์แล้วก็การพร้อมบิดกะ มองกับพวกเธอไปเซอร์คือละพลละบิตกดอกมื้อนี้นะ ไปหากินบ่มานทุกคนเลยยิ่งก็เหาะก็บิทึ หมูก็พอตะห้อยมันตอนค่ำนี่เช้านี่เจอพอกระโตมาข้างแหน่ก็บิได้ยิง ไปไปหาการป่าบัดนี้ ไปทางน้ำ นี่มาฮอดแล้ว หาเซอร์เบสบัดนี้ก็น้ำลายเด้อ เสื้อเสื้อตามเงาไม้นะกบผู้ ปลาดุกนะตัวเสื้อก้อนนี่ถือได้
ฟ้าไม่เปิดนะ
เออเสื้อพระ
เจอแล้วเปิดตอนนี้
เสื้อพระนะ โอ้ เสื้อเงาไม่ให้เองถือปลาดุกมันตกใหญ่หนึ่ง
เออเดี๋ยวมันจะเจอ
ก็น้ำใสมีป่าทุกคนเลย น้ำใสเป็นแต่มีปลาเลยนะ นะหน่อไม้กับกบ ไว้มีหน่อไม้เลยได้กบได้ น่านี่หน่อไม้ป้าไม้ไหลทุกคนเลย ลองเอาเราขึ้นเทิงมือเต็กหลาย ปลามัน ซื้อบิดแล้วยามเลาะลงทุกคนเลย ซื้อได้จากหลังละ โอ้ซื้อเลาะผู้พังผู้ น้ำลายปลาลงมาเลยยักษ์ฝนตก ปลาที่ถูกทุกคนเลยนี่ ตัวใหญ่เลย โอ้โอ้ นี่นี่นี่ ปลาที่โท่งปลาที่ชมยาว นี่ชื่อแล้วการ ชื่อเลาะขึ้นแล้วการเลาะลงทุกคนเลย ชื่อแล้วแล้วก็ หาการกระถางนำ
นี่ก็ได้ ได้แล้วป่ะ
เนี่ยนะ
น่าจ่าเลย
เฮ้ยเฮ้ย พักพัก
โอ้โห
เน่
ปวดเลย
ซื้อซ้ำ
ไม่ได้กินครับ
นะก้อย
น่าจ่า
อืมซื้อแล้วแล้วทุกคนเลย หลังสุดท้ายการเลาะลงบาดนี่ การป่าการเบ็ดนำ กระถางก็มีพอเลยตามโพยนี่ก็ เพราะว่ามันมีว่างใหญ่นะแถวนี้นะ ไปทางบกบ่มานมานี่ ไปทางน้ำเอา
ช่วยกัน นี่ กินกัน
อืมหน่อไม้ไหลทุกคนเลย เมื่ออื่นเราจะมาเอา นี่ ข้างควายไปกินนะควายก็นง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 อยู่นะ ตามแคมนี่ควายก็ได้ นี่นี่ มาแล้วมาแล้วปลาซึมตัวหนึง
ตัวนี้ประกอบให้ลง
เอาขึ้นไป เอากบ โอ้ตัวใหญ่ขนาดเนาะ
มือยามเลยยามเนี่ย
โอ้พยานปีนกบ
ปีกับปีเชนปีขากูยัง
<laughs> กบยันปิง
เดี๋ยว
ยันปิงเชน
จับสองตัวละ
ปีค้าบพิยาน
ดูยำน้ำหามปีเชน เอาแล้วเอาเอาชาก็ได้กัน
โอ้หากซื้อ ซื้อชุดกินนี่คนเลย นี่
กับพ่อมึง
ปลาตัวใหญ่ขนาดได้ปลาเชิมมันได้เนาะ
ทำภาระกับมันละ
ปลาตัวแซ่บด้วยปลานี่
เอ้า
ลักษณะปลาดุก โอ้มานเลยทุกคนได้เสือเบ็ดนะ
มันมึงคือมีจับกด มันก็มาจับกูพี่
โอ้ควายครับหักหน่อไม้อาอีอาอี
จ้างกับรุดแล้วเฉยถือฉันนี่เฉย กระโปดมีออกละ มันเป็นเยอะใช่ไหม
เอาหากระมานตัวนึงอย่าไปต่อ เลาะมือเลย นี่ โอ้ปลาดุกเลยนี่ ปลาดุกนี่กบ
ขึ้นมาชนที่ลงเลย
ปลาดุกปลาดุกนี่ปลาดุกโอ้ โอ้โอ้โอ้สุดยอดสุดยอด นี่
ไหนอะ
ปลาดุกเลยนี่ นี่
ยังไม่ทำตัวนี้จ้ะ
โอ้ อืมอืม อืม อืม เอากบ สองแล้วดอกนี่ โอ้หมานเลย นี่ โอ้ไปทางบกบ่หมาน เบิ่งเน้อเงี้ยงมาเน้อ
มาน้ำ
หมานสองตัวแล้ว มันเสื้อมองห้วยเตยทุกคนเลยเสื้อเบ็ดแล้ว เสื้อมองมาดิ เสื้อตัดไปดิ ป้องาไม้ตัวนั้นจนมาเอาพี่น้ำสัตว์แห้งเลย อืมปลาเขาก็ได้สองสามตัวทุกคนเลย ลื่นบ่มา อืมไป เลาะมือบาดนี่ เลาะมือหากินข้าวกินน้ำ มื้อมาลุ้นกันไหมยามเบ็ด ยามมองหาหน่อไม้แน่มื้ออื่น
ต้องมั่นใจว่าทื่อนะมั่นใจ
มันใจถือบ่
เออมั่นใจว่าทื่อหมูนะ
อืมไปถือไปนำเบิ้ง
นะไปนั่งเบิ่งก่อน
นี่ บ่ปันเป็นยิงหมูทุกคนเลยไปนำเบิ้งก่อน โอ้ไปนำก็ไปนำกลางคืนนี่เนาะ ไป ไปลองเบิ้ง กันไปนะก็ไปเช้ายังไปนำเบิ้งจะดี มันคือมัน ถือคโลอยู่ขาดเป็นอันเฮาบัดโย บ่ปันจื้อบอลเจ้ายิงนะทุกคนเลย จักเลยกลางคืนมันมีหุงแน่
นี่ว่าหา
เจ้ายิงเจ้า
นี่แหละ นะหอยมันชักมันเหยียบเลยเห็นเหยียบเลย มันชักกระย่องตึงไปคือแบบว่าไปบ้างนี่ ต่ำไม้ตึงเลย
หาเบิ่งลูกปืนดู คือบ่ แม่นจะดีพ่อดอกนี่
นี่แหละนี่ไว้
อันนี้เป็นฮักไว้ที่หอยมันที่มันมีสำคัญ
ตัวเรื่องแหลมกับพุ่น
ยิงทางเลย
จะอยู่ในช่าง เลือดก็มีเห็น สิใช้วิธีอีกแบบ อยู่หัน ถือก็เห็นเลยเลือดมัน เลือดก็มีเห็น ลูกปืนจะมีเห็นทุกคนเลย ไม่ใช่ถือหมูมัดลูกปืนนะ ปันเสื้อสามลูก โอ้บ่เห็นทุกคนเลยผู้สาวยัง มานำหาไม่ ห้อยมันก็บ่เห็นเลือดก็บ่เห็น ผู้สาวยังมาหาดวานไม่ ตอนนี้ก็ มาแต่หายิงก็มาแล้วทุกคนเลยไปน้ำหมูก็ ถือว่า มีเห็นมันซ้ำมื้ออื่นเช้าเฮาสิไปนำใหม่นะ อืมมาตอนนี้ก็ เข้ากับทีมงานก็เพิ่งไปได้กินพาเดี๋ยวนอนมันเมย เมยแห้งย่างไปหายิงแน่ไปซื้อเบ็ดแน่ครับพงกะ มื้อนะสิไปตื่นมาเช้าก็ไปนำหมู อืม ตอนนี้ก็ขอพักผ่อนก่อน หมูก็เขานำกลางคืนมีหุงทุกคนเลยมื้อเช้าเขาสิไปนำใหม่ อืมบ่ปันเป็นเว้า แน่เชื่อโหมัน รับรองถือคือคืนได้ประมาณ ฮอดบ่สามเมตรเนาะ
สามเมตรบางนี้ละ
ประมาณสามเมตรเนาะอืม สำนั้นไปถือเจอยาและ
แปนกับแปน
ถือปืน
โอ้มียาแล้วในผ่านใหม่ว่า
ถือ ถือเบ็ดกับถือมองลงน้ำบ่เลย นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพลงนี้คลิปหน้า มื้อเช้าไปลุ้นกันใหม่ทุกคนเลย ขอพักผ่อนก่อนเมื่อยแห้ง